สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้มีเมนูงัวน้อยเกือกตมมาฝากมาตอนครับผมนี่เป็นเนื้องัวน้อยอีหลีเลยนะครับนี่ครับงัวตัวนี้คั่วแล้วได้เนื้อประมาณสี่สิบห้าโลครับผม นี่ครับงัวน้อยงัวหนุ่มนะครับเบิ่งสีเบิ่งสันเพิ่นครับสิบ่ได้แดงแจ๊ดนะครับเนาะสีออกชมพูชมพูครับผมแต่ว่าเนื้อมีความ แหลวความอ่อนความนุ่มความนิ่มนะครับเนาะ นี่เลยครับนี่ครับสดๆใหม่ๆครับล้มปุ๊บปาดปั๊บมาเลยนะครับนี่คำเมืองขี้นี่ยังอุ่นๆอยู่ครับพุ่นน่ะเหนียวเนื้อติดมีดติดเขียงดีขนาดเลยครับ เนื้อตอนนี้คือเนื้อสะโพกโบกดากนะครับปกติมันสิแก่นๆปักๆนะครับเนาะอันนี้เป็นเหลวๆไปเลยครับงัวน้อยแห้งครับนี่ครับแบบนี้เฮ็ดลาบเฮ็ดก้อย แซ่บครับผมนี่ครับเนื้อนี่หอมหิ่งๆนี่นะครับเนาะงัวไทยพื้นบ้านเฮาครับผมงัวไทยขี้แก่นงัวกระโดนนะครับเนาะแต่ว่าเวลาไปขึ้นจานซอยจุนี่สิบ่ปานใดครับผมสีมันบ่งามนะครับมันบ่เป็นตาเบิ่งครับแต่ว่าเว้าพื้นว่ารสชาติรสสัมผัสของเนื้อก็ดีครับผมเหมาะสำหรับเอามาเฮ็ดเมนูพวกกินดิบนี่แหละครับผม นี่เลยแต่ว่าพวกเสือฮ้องไห้นี่แทบสิบ่มีมันเลยนะครับ เนื้อเป็นลิ่นๆไปนะครับเนาะ นี่ครับเราก็นำมาหั่นนะครับเด้องัวน้อยเกือกตมก็สิหั่นตอนใหญ่แหน่หน่อยครับผม งัวน้อยเกือกตมบ่แม่นว่าไปเอางัวน้อยมาเฮ็ดดอกครับเอางัวอิหยังก็ได้ครับแต่ว่าเราเฮ็ดตอนใหญ่ๆนะครับสมมุติว่าแต่ละตอนนี่ส่ำงัวน้อยตัวหนึ่งจั่งซี้นะครับความหมายมัน นี่ครับอันนี้เป็นตับเด้อครับเด้อนี่ครับได้ตับหย่อนมาพร้อมครับแก่นปักๆเลยครับนี่ครับนี่ครับเด้งๆครับผมเดี๋ยวเราเอาหม้องหย่อนๆนี่ล่ะมาใส่ครับผม ตับหย่อนฮะแล้วหม้องก็เอิ้นตับต่อนะครับกรอบๆนะครับเนาะมันแก่นกว่าหม้องตับใหญ่ครับนี่ครับ มาใหม่ๆนะครับหอมห่วยๆเลยครับโอ้เฮ็ดซอยจุก็แซ่บเด้อครับนี่ หรือว่าสิก้อยนำเพิ่นก็ได้ครับผมนี่ก้อยตับนี่ก็เด็ดคือกันครับ ผู้ใดบ่กินดิบสั่งเป็นตับหวานก็ได้ครับสิเอาไปลวกไปรวนซะก่อนนะครับเนาะหรือสั่งเป็นย่างตับกินกับตำบักถั่วนี่ก็เด็ดครับผม อันนี้เป็นไข่หลังนะครับเนาะหรือว่าไข่ดันหรือก็คือไตงัวล่ะครับนี่ครับใส่เข้าไปนำครับอันละเล็กละน้อยครับผสมผสาน texture ครับ สดๆเลยครับนี่ครับอื้อหือนี่ครับเบิ่งสังเกตเบิ่งมันขาวๆมันสิบ่ทันด้านเนาะครับเนาะ อันนี้เป็นหัวใจครับเฮ็ดอิหยังให้ใส่ใจลงไปนำเพิ่นว่านี่ครับแก่นๆครับ ไข่หลังนี่ก็สิคล้ายๆกับตับล่ะครับแต่ว่าแก่นกว่าครับผม ส่วนหัวใจนี่ก็สิเป็น หนึบๆแน่นๆครับคล้ายๆเนื้อล่ะครับแต่ว่าสิสิเป็นแบบออกแนวแบบปุดปัดเนาะครับเนาะ แต่ว่าก็บ่แม่นพลอยลึดลัดลึดลัดคือจั่งตับกับไข่หลังนะครับเนาะนี่ครับ texture มันบ่คือกันครับใส่ผสมปนเปกันไปครับอันละเล็กละน้อยอันละคำสองคำครับ อันนี้สามสิบกีบครับหรือว่าสไบนางหรือว่าผ้าขี้ริ้ว หรือว่า สามพันหลืบเอ้าหลายชื่อขนาดเพิ่นนี่ครับ นี่ครับใส่ผสมเข้าไปครับผมมันก็สิเป็นกรอบๆเนาะครับยำเข้าไปนี่พรวดพรวดพรวดพู้นล่ะครับ ยำคำนี้ถูกอันนั้นยำคำนั้นถูกอันนี้ครับผมให้ก็ฟังลำเพลินลำเดินลำแคนลำแพนลำผู้ไทยลำซิ่งใส่กันพู้นล่ะครับนี่ เต้นระบำอยู่ในปากนะครับเนาะ นี่ครับ เป็นเนื้อเป็นหยังเราก็หั่นสดเลยนะครับเด้อตามออเดอร์ครับผมผักมีสี่ใบที่ใส่ลาบใส่ก้อยเข้าไปเราก็หั่นเอาใหม่คือกันครับผมเพื่อรักษากลิ่นหอมเนาะครับ ผักหอมแต่ละอย่างนี่มันมีกลิ่นอโรมาในตัวครับคันเราไปหั่นถิ้มไว้ครับมันสิระเหยออกเบิดเนาะครับเนาะก็สิได้แต่สีแต่สันได้แต่สีเขียวมาใส่ซื่อครับแต่ว่ากลิ่นพวกนั้นมันหายเบิดแล้วครับ งัวน้อยเกือกตมอีกส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเพี้ยนะครับพี่น้องท่านผู้ชมนี่ครับเป็นเพี้ยหัวพุงข้นๆเนาะครับเนาะ เพราะว่าการสิเฮ็ดให้มันเป็นขี้ตมได้ก็จำลองจำแลงว่าเอาน้ำเพี้ยนี่แหละครับ นี่ครับ สมมุติว่าเพี้ยเป็นขี้ตมนะครับเนาะ เราก็ทำการเอาเพี้ยเรามาต้มซะก่อนเด้อครับเด้อ ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเข้าไปครับ ต้มจนมันฟดรัวๆๆๆจนมันปูมพู้นล่ะครับ ให้มันเบิดกลิ่นเนาะครับเนาะ ธรรมดาน้ำเพี้ยของเรามันก็สิเป็นแจ่งแหลงแจ่งแหลงครับ พอเอาไปปรุงเราก็สิเน้นใส่ข้าวคั่วหลายหลายเด้อครับเมนูนี้ครับ พอน้ำไปถูกกับข้าวคั่ว ข้าวคั่วมันก็มีสถานะคล้ายคล้ายแป้งนี่แหละครับ มันก็สิเฮ็ดให้น้ำที่มันเหลวเหลวก็สิกลายเป็นหนืดขึ้นมาคล้ายคล้ายกับขี้ตมเนาะครับ นี่เลยเนื้อเราเตรียมไว้แล้วครับ เอาเพี้ยเรากรองซะก่อนนะครับเด้อ นี่ครับ ใส่แนวกรองซะก่อนครับผม ตอนบ่เอาครับ กากบ่เอาครับ เอาแต่น้ำครับนี่ครับ อื้อหือ เพี้ยพวกนี้มันมีรสเทิงรสขมรสหวานในตัวแล้วนะครับ มันเป็นหม้องหัวหัวมันครับ ย่อยออกมาผ่านหญ้า ธรรมชาติของหญ้าก็มีทั้งหวานทั้งขมในตัวครับ ย่อยมาใหม่ใส่ลงไปครับผม อันนี้เป็นบีแซ่บบีนัวครับ บีงัวแท้ๆ ซอยถี่ดีดองขมอย่างเดาเลยครับ พี่น้องท่านผู้ชมอยากได้ปรุงลาบปรุงก้อยปรุงแจ่วทักเข้ามาในเพจได้นะครับเด้อ เพจ Facebook เท่านั้นนะครับ ชื่อเพจว่าอ้ายบอยเด้อครับผม นี่ครับ ได้บีแล้วก็ตามด้วยชูรสน้ำปลาครับผม นี่บัดนี้เราก็ใส่ข้าวคั่วนะครับ เมนูนี้ใส่ข้าวคั่วหลายเติบเลยนะครับ จนกะว่าน้ำเพี้ยเนี่ยที่เราใส่ลงไปหลายๆอะมันสิอืดสิหนืดขึ้นมานะครับ อ่า เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ได้ใช้เวลาในการรอนะครับ เมนูนี้ครับ นี่ครับ ได้ส่วนผสมตามนี้แล้วก็คนโคเล่ให้เข้ากันนะครับ นี่เลยครับ ยังเสิร์ฟเลยทันทีบ่ได้ครับ หลังจากเราคนให้เครื่องปรุงเราเข้ากันดีแล้ว เราก็ต้องพักไว้ประมาณห้านาทีนะครับ ให้ข้าวคั่วเราเนี่ยมันดูดน้ำมันอมน้ำเข้าไปให้มันอืดขึ้นมาว่าเถาะไป จากที่มันเป็นน้ำน้ำมันก็สิกลายเป็นเหลวๆข้นๆเป็นคือขี้ตมว่าเถาะไป ว่าจั่งซั้นเถาะครับ นี่ครับ ห้านาทีผ่านไปครับหนืดๆจั่งซี้เลยครับ นี่น้ำหายไปแล้วครับ เป็นคือขี้ตมแล้ว เป็นงัวน้อยเกือกตมแล้วว่าเถาะไป บัดนี้เรามาเติมรสเผ็ดเข้าไปครับ ว่าหั้นเราบ่ทันใส่บักพริกเด้อครับเด้อ ใส่ทีหลังมันจั่งหอมครับ เติมข้าวคั่วใส่ทีหลังเข้าไปอีก ให้มันได้ texture กรึบกรึบกรอบกรอบเนาะครับเนาะ กรุบกรอบนะครับ สิได้กลิ่นหอมพร้อม อันซุมว่าหั้นมันอืดหนีจากเบิดแล้วครับ มันเซาหอมแล้วครับ นี่ครับ บัดนี้เราก็ใส่ต้นหอมเข้าไปครับ ผักหอมเรานี่ก็หั่นเอาใหม่ใส่เอาใหม่จั่งซี้เลยนะครับเด้อ บ่ได้หั่นถิ้มไว้นะครับเนาะ นี่เพื่อบ่ให้เสียกลิ่นอโรมาของมันนะครับ ได้ครบทุกส่วนทุกอย่างแล้วก็คนให้เข้ากันครับผม เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานครับ ตอนนี้ร้านซอยถี่เราเปิดมาแล้ว สิบเอ็ด สาขาเลยครับพี่น้องท่านผู้ชม อยู่ที่อุดร ขอนแก่น ร้อยเอ็ด อุบล สกล ชลบุรี พิษณุโลก ลาดกระบังครับ ส่วนมื้อนี้เราถ่ายทำกันอยู่ที่สาขาจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับเด้อ ร้านอยู่ถนนร้อยเอ็ดโพนทองครับ ออกจากตัวเมืองสิมุ่งหน้าไปสนามบินครับ แต่ว่าบ่ทันฮอดพู้นดอกครับ อยู่หม้องสามแยกไฟแดงบ้านดงบ้านนาเนาะครับเนาะ ก่อนถึงสี่แยกบายพาสโพนทองนะครับ ร้านเปิดให้บริการทุกมื้อเลยนะครับ ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนฮอดห้าทุ่มครับผม บ่มีวันหยุดครับ ปักหมุดมาในแมปเลยครับ พิมพ์ว่าบ่าวบอยซอยถี่สาขาร้อยเอ็ดนะครับ แล้วมาแซ่บนำกันเด้อครับพี่น้องท่านผู้ชม คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ